ฮะ แล้วยิงแค่แมวไปแต่แค่แมวครับผมน้องไฮเอสคูเซียได้ธนวัฒน์น็อกไปแล้วเจอเจอยิงกดไปโคเนซี่โคเนซี่กับทางของธนวัฒน์เอสครับยังน็อกไม่ได้แล้วดังวาลาสันยิงชุดดอนด้าแล้วธนวัฒน์บอกกูอยู่ในควันก่อนละกันไม่รู้ไม่สนนะแล้วโคเนซี่เก็บเอสคูเซียไปแล้วต้องมีแฟลชเล่นแต่ทางของธนวัฒน์ยังไม่มีควันต้องหาควันเล่นก่อนแล้วตามสุดใจจาก B B B ต้องสร้าง space แต่ทางของ E สามห้าเจโร่เกมมิ่งน็อกเอ็ดดี้อาคาแมนแล้วเอาของเอาของกระสุนกระสุนไม่พอ B กระสุนไม่พอ B B สิบเอ็ดนัด B สิบเอ็ดนัดเลยเก็บทางของบุรีรัมย์ไปได้ครับ MiTH ยักษ์โรบินสันมาดูฟอร์มน้องอเล็กซ์กันหน่อยครับอเล็กซ์โรบินสันแล้วดักแมนถูกบอสเซอร์น็อกไปครับโอ้สำหรับเป็นดักแมนแล้วระเบิดมาอเล็กซ์โรบินสันอเล็กซ์แล้วดักแมนถูกซ้ำมาจากเกมทางของแจ็คเจคอบน็อกกอตที่รอยชัยแล้วอเล็กซ์โรบินสันดันมาหาดันมาหาอเล็กซ์โรบินสันอเล็กซ์โรบินสันและทางของปืนเรลซับน็อกเอสลูเซียอเล็กซ์โรบินสัน เหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรทางของแชงกดไปแชงตรงนี้ครับยังน็อกไม่ได้ กดเป้าไม่ลงครับแชง ชึบแชง นี่ครับ แชงอ่าแล้วเมจิกกลับไปแต่ทางโรเร็กซ์ครับน็อกทางของแชงไม่ได้ครับพี่ที่สปอร์ตโดนเปิดแล้วนะฮะด้านล่างครับทางของบอสไฮสกอร์สครับกับทางของนี่ฮะปักเซียว ต้องดูว่าตรงไหนแล้วมีการชนครับตรงนี้เจสปาร์เกอร์น็อกจอนซ่าขับมาครับสำหรับ เอฟ ซี และตีบ้านฟูเซนและเจ้าเมนอร์ทรีแล้วออกมาเจ้าเอลันตาครับทางของกวางตุ้งครับถูกน็อกไปแล้วด้านหลังครับบอบอสครับกำระเบิดอยู่แล้วทางโรรินน็อกซิกซี่ไปมาแล้วครับสำหรับบอบอสบอบอสต้องช่วยเจปาร์เกอร์มาเจปาร์เกอร์เข้ามาจ้าเอเจปาร์เกอร์เจ้าแมนซาบารีเจปาร์เกอร์ครับถูกน็อกในทางซ้ายจูไปเหมือนกันแล้วบอบอสบอบอสบอ บอสบอสน็อกหนึ่งบอสลูกสองบอสบอสยังไงล่ออ้อมหลังมาบอบอสบอบอสไม่ไหวเป็น เอ็ม ซี ครับตีบ้านทางฟูลเซนส์แตกละเอียดได้แตกพ่ายกรุงศรีต้องแตกพ่ายไปสำหรับทางของฟูลเซนส์ออกจากเกมอันดับที่เก้าครับและทางมากอสกับโรเร็กครับมากอสไปมากอสได้บอลไฮกอสได้มากอสเห็นมากอสกดไปจะเจ็บแล้วทางของโรเร็กเก็บไปได้อีกบีเอ็มอีสปอร์ตออกจากเกมครับผม อีสปอร์ตน่าจะต่อครับแล้ว เอ จี เขามาแล้วครับพีเอสโปมาได้ยิงกดไปต่อเนื่องไปพีเอสโปยิงได้แล้วถอยก่อนแล้วกับระเบิดปาไปครับลีออนส์ครับอยู่บนขวาระเบิดปาโดนหน้าเต็มๆไปต้องนอนก่อนสำหรับพีเอสโปแล้วลุกมาต่อครับนะฮะ เอ จี ยังค้ำอยู่ครับเมจิกสปอร์ตเล่นระเบิดแล้วเผาไปสำหรับพีเอสโปแต่น้อยต้องถอยยาวๆแล้วลีออนส์ต้องค้ำอยู่ ลีออน ลีออนกดไปยังไม่น็อกไม่ได้สำหรับลีออนถอยยาวๆลีออนบอกแย่ถ้ามันแย่ก็แค่ย่อพีเอสโปได้คิวจากทางของเจนอไปแล้วเพีย จูเครซี่เก็บลีออนไป แล้วทางเต้น้อยเต้น้อยไม่ไหว เอ จี ดันไปธนวัฒน์เอสดันต่อมาครับ เอ็ม ไอ ดี เอส ครับมาต่อเนื่องไปน้องเครซี่เฟเกนและธนวัฒน์ซับสุดใจธนวัฒน์ก็ไปต่อแล้วการระเบิดต้องเจอทีมเก่าสำหรับ B แล้วได้ Just Moment นอกมากอสไป B B เลือกที่จะถอยก่อนนะฮะมาเอี่ยวนิดหน่อยนะครับ Thanawat ควันสร้าง space กับตัวเองอ้อมขวามาสำหรับบี Thanawat MiTH มาสามคนครับช็อตนี้ด้านหน้าเป็น เอ จี เสียทางของ True Crazy Fake Agent ไปแต่ยังไม่รีบครับที่จะดันเข้าไปครับ B เป็นดักแมน แล้วยิงกดไปเจ็บครับและดักแมนมาดักแมนมาซ้ายดักแมนกดไปหนึ่งดักแมนซ้ายบนยังยังไม่เห็นครับดักแมนน็อกได้หนึ่งสำหรับอาจารย์เป็ดซ้ายบนเห็นแล้วดักแมนสะบัดแถวนี้ถูกน็อกไปทางของปอร์เช่แล้วทางของนี่ครับผม Thanawat เอชครับยิงกดไป แล้วโดนยิงครับปอร์เช่จากทางอื่นครับพีเชสโปยิงสวนมาต้องเจอเพื่อนเก่าอย่างทางของเอิร์ธพีเชสโปครับดักแมนถูกน็อกอยู่ต้องควันช่วยก่อนแล้วอาจจะเรียกอุชาเจคอบมารวมและด้านทางของ เอฟซีมาเจมอีกด้านซ้ายมือครับศึกสามเศร้าเราสามทีมครับเอาแล้วนะฮะ แล้วอุชาเจคอบครับต้องรีบดึงทางของเป็นดักแมนมาก่อน ครับกลายเป็นว่าด้านขวาเนี่ยล่ากันไปล่ากันมาอยู่ครับ แล้วซีเมียร์ครับเราได้แซจูมา กดไป แซจูหรือว่าจูโร่ครับต้องรีบดึงก่อนจูโร่จูโร่กดไป เปลี่ยนเป็น เอส เค เอส ครับ ยิงตรงนี้ครับขู่ๆอยู่จูโร่อู้แล้วปูพรมมาใส่ต้นไม้ครับจูโร่ เฮ้อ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  แซจูมาดูการมุดของแซจู จูโร่ นี่ครับมุดมาเล่นในควันครับ และต้องควันลมใส่ทางของซีมิเออร์ก่อนแล้ว เอ จี ดันมาแล้วครับจูโร่ ในควันนี้ค่อนข้างแหลกเลยครับ จูโร่ดูแล้วระเบิดแชร์ damage ไปเยอะมากจูโร่จูโร่โอ้โหเป็นจังหวะนี้ครับผมแม่เดินผ่านแล้วเจ้าแมนเจ็บจัดครับแล้วมิดจะดันไปต่อหรือเปล่าเหมือนจะยังนะครับมิดไม่ได้ไปเจิมต่อ แล้วยิงน็อกครับเจ้าแมนเจ้าแมน ยังน็อกไม่ได้และเป็นปอร์เช่ครับเก็บแซจูไปเจ้าแมนเอาไปต่อกำระเบิดมาเจ้าแมนน่าจะรู้ว่าตรงนู้นมีคนระเบิดจากเจ้าแมนลง อึด เลยครับสำหรับเจ้าแมนแล้วทางเจ้าแมนครับน้องสองคนหันไปเจอเจ้าแมนก็ไปเจ้าแมนแล้วตักผิดมุมเจ้าแมนไม่รอดครับผมแล้วทางของเอเบเดียชับมาแล้วฮะปิดทางของอาร์รีเกมมิ่งไปได้โดยทางของอูเชียใจคอบและตอนนี้มินเหลือครบสี่คนพบมูสองและ e-sport สามหกห้าสองและเขาอยู่กลางวงครับ เจคอบ เจคอบเจคอบกดไปโอ้ยแล้วอูชาเจคอบอย่างแม่นนะครับเหมือนเห็นเล่นกับสาวอยู่นี่อย่างแม่นเลยนะเจคอบและทรอที่ชับน็อกวาลัสไม่ได้เอลแล้วฮะแล้วดันไปต่อครับตรงนี้ครับธนวัฒน์จะดันไปต่อบี บี บีซ้าย ซ้ายมา ธนวัฒน์ ที เอช MiTH ครับ แล้วล้อมไว้เกือบหมดแล้วคิมซิวะอยู่ด้านซ้ายมือ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับได้คิวจากวาลัสไปรีบ ธนวัฒน์ ธนวัฒน์ ที เอช เปลี่ยนเป็นเลดดอทครับแล้วเขารู้มามาใกล้ธนวัฒน์ บีเกมแล้วยิงปิดเกมช็อตนี้ไปธนวัฒน์เอสปิดเกมไป winner winner chicken dinner MiTH ครับแมทไทยแลนด์เจ็ด kill ครับในเกมนี้ครับผมนะฮะถือว่าเขารวมสี่ครับและถือว่าทำได้ดีมากๆในการเคลียร์จังหวะด้านอ m มรีเกมมิ่งครับ ซ้ายก็ขวาแต่บุรีรัมย์มาซ้ายครับซึ่งซ้ายนั่นคือ MiTH ครับ ขึ้นมาจ้าเอเอสโตเซียด้านหน้าเขาและเห็นแล้วจ้านะฮะปาระเบิดอัดไปก่อนหนึ่งลูกจากโคนักซี่โอ้โหแล้วระเบิดแม่นซะด้วย ลงมาครับเอสโตเซีย ต้องเจอสี่สหายแห่งบุรีรัมย์ครับโอ้โหนะดันมาครับ แล้วระเบิดมาเอสโตเซียเลือดเหลือหนึ่งเท่านั้นกรีนเอสโตเซีย เอสโตเซียต้องเบรกถ้าเบรกอยู่หมด บูพอมาหนึ่งไหมนับหนึ่งไหมแต่ยังไม่นับหนึ่งโดนรถไฟ อืม โหแล้วบุรีรัมย์ครับดูเส้นระเบิดฮะ แล้วยิงแค่แมวไปแต่แค่แมวครับผมน้องไทยเอสคูเซียได้ธนวัฒน์น็อกไปแล้วเจอเจอยิงกดไปโคเนซี่โคเนซี่กับทางของธนวัฒน์เอสครับยังน็อกไม่ได้แล้วดังวาลาครับยิงคิวดอนด้าแล้วธนวัฒน์บอกกูอยู่ในควันก่อนละกันไม่รู้ไม่สนนะแล้วโคเนซี่เก็บเอสคูเซียไปแล้วต้องมีแฟลชเล่นแต่ทางของธนวัฒน์ยังไม่มีควันต้องหาควันเล่นก่อนแล้วตามสุดใจจาก B B B ต้องสร้าง space แต่ทางของ E สามห้าเจโร่เกมมิ่งน็อกเอ็ดดี้อาคาแมนแล้วเอาของเอาของกระสุนกระสุนไม่พอ B กระสุนไม่พอ B B สิบเอ็ดนัด B สิบเอ็ดนัดเก็บทางของบุรีรัมย์ไปได้ครับ MiTH ยังคงอยู่แต่เจอสี่คนครับ โอ้โห แล้วก็สุนเหลือสี่นัด แล้วเปลี่ยนเป็นเบลริวแม่งเลยครับแล้วซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมาไม่ไหวเป็น เอ็ม ยู มาปิดเกม อี สามหกห้า ครับ e-sport สามหกห้า กดจาก เอ็ม ซี มาอีกครับ แล้วเอสคูเซียครับน็อกทางของนอสไม่ได้และเอสคูเซียเก็บทางบักหนึ่งไปเลยครับเรียบร้อย MiTH เคลียร์ได้แต่ต้องไปต่ออีกด่านหนึ่งคือทางของพยายาบครับ ดักแมน โดนกดมาแล้วเอสคูเซียครับโดยเล่นเด่นจริงๆครับแล้วยิงกดไปแล้วเป็ดดักแมนโดนยิงกดมาอเล็กซ์โรบินสันมาดูฟอร์มน้องอเล็กซ์กันหน่อยครับอเล็กซ์โรบินสันแล้วดักแมนถูกบอสเซอร์น็อกไปครับโอ้สำหรับเป็ดดักแมนแล้วระเบิดมาอเล็กซ์โรบินสันอเล็กซ์แล้วดักแมนถูกซ้ำมาจากเกมทางของแจ็คเจคอบน็อกกอตที่รอยชัยแล้วอเล็กซ์โรบินสันดันมาหาดันมาหาอเล็กซ์โรบินสันอเล็กซ์โรบินสันและทางของเบเรลซับน็อกเอสโคเซียอเล็กซ์โรบินสันอเล็กซ์โรบินสันปั๊ม first เสร็จแล้วอเล็กซ์โรบินสันถูกน็อกไปครับผมแม่เมื่อกี้ครับแมน ใจหนึ่งแอบหวังให้ปูแล้วเรียบร้อยครับเมดอิตาลีจบอันดับที่เก้าแม่อเล็กซ์โรบินสันครับเมื่อกี้พยายามจะหาในควันไม่ได้มีการสแปมควันไปเท่าไหร่เลยนะครับผมในช็อตเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะฮะซับซิโร่